ข้าวคั่ว นะคั่วข้าวคั่วข้าวคั่วต้องใช้ข้าวคั่วข้าวเจ้า นะคะข้าวคั่วข้าวเจ้าเท่านั้นนะเคยลองแล้วเอาข้าวคั่วข้าวยิมนะซึ่งเราทำแล้วนะก็ นะชมว่าอร่อย นะคะใครที่ได้นะได้ได้ดูคลิปนี้ถ้าอยู่ใกล้ๆนะ ก็อีกสองวันนะถ้าอากาศร้อนๆแต่ถ้าอากาศป่า แล้วก็เอาน้ำปลาทิพรส นะโคที่สุด อ่าอันนี้อร่อยที่สุดนะคะอร่อยที่สุดเลย อ่า ทีนี้ขั้นตอนก็คือเราเราสมมติว่าเราเรามีกุ้งเท่านี้เราก็หนาวก็อาจจะอีกสามวัน นะเราจะมารอ มาดูว่า รสชาติของกุ้งจ่อมรสสองของครูหวังจะเป็นอย่าง นะแล้วก็ปั่น นะอาจจะปั่นไม่ละเอียดเท่าไหร่ก็ได้ นะถ้าโขกก็ต้องใช้เวลานานหน่อยอันนี้คือใช้เครื่องปั่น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 เลย นะนะมันก็จะทำให้กุ้งที่ ที่ปกตินี่คือดูสีแดงใช่ไหมคะพอใส่ข้าวเจ้าเข้าไปเขาข้าวคั่วข้าวเจ้าเข้าไปจะแดงกว่านี้ นะแล้วก็ปั่น นะอาจจะปั่นไม่ละเอียดเท่าไหร่ก็ได้ นะถ้าโขกก็ต้องใช้เวลานานหน่อยอันนี้คือใช้เครื่องปั่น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 เลย นะแล้วเราก็ไปล้างออกอีกทีนึงก็ได้ นะถ้าถ้าไม่อยากให้มีหนวดกุ้งอยู่อยู่ในตัวกุ้งหมักกุ้งจ่อมของเรา นะคะ กุ้งสดล้างน้ำสะอาดน้ำสะเด็ดน้ำจริงๆนะ กลิ่นกุ้งกลิ่นเหม็นกลิ่นอะไรจะไม่มีเลยปลาแล้วก็เอาน้ำปลาทิพรส นะนะใช้ก้านกล้วยตัดแบ่งให้ให้เป็น ตามลักษณะ อี พี หนึ่งที่เราเคยนำเสนอไปแล้วในในโพสต์เราก็อาจจะอีกสามวัน นะเราจะมารอมาดูว่า รสชาติของกุ้งจ่อมรสสองของครูหวังจะเป็นอย่างนะมันก็จะทำให้กุ้งที่ ที่ปกตินี่คือดูสีแดงใช่ไหมคะพอใส่ข้าวเจ้าเข้าไปเขาข้าวคั่วข้าวเจ้าเข้าไปจะแดงกว่านี้นะ ก็อีกสองวันนะถ้าอากาศร้อนๆแต่ถ้าอากาศก่อนนู้นนะคะ นี่เราจะไม่ได้พูดถึงการที่เอาก้านกล้วย นะ กบนะซวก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 เข้าไปแบบนี้ในในกุ้งที่เรายังไม่หมักนะมาเด้อยายตึงนะยายตึงยายแปรมาเด้อมาชิมได้อีกสามมือ นะอีกสามมือ นะคะเดี๋ยวเฮ็ดให้ชิมเด้ออีกนะคะเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ ให้ดูหลังจากที่ เขาชิมนะซึ่งเราทำแล้วนะก็ นะชมว่าอร่อย นะคะใครที่ได้นะได้ได้ดูคลิปนี้ถ้าอยู่ใกล้ๆแล้วเราก็ไปล้างออกอีกทีนึงก็ได้ นะถ้าถ้าไม่อยากให้มีหนวดกุ้งอยู่อยู่ในตัวกุ้งหมักกุ้งจ่อมของเรา นะคะคั่วกับกับกุ้งกับน้ำปลาเขาทำปฏิกิริยากันแล้วเนาะเราจะรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นะเราก็ใส่เข้าไปในปริมาณอย่างที่สุด อ่าอันนี้อร่อยที่สุดนะคะอร่อยที่สุดเลย อ่า ทีนี้ขั้นตอนก็คือเราเราสมมติว่าเราเรามีกุ้งเท่านี้เราก็นะ ก็อีกสองวันอ่าถ้าอากาศร้อนๆแต่ถ้าอากาศ นะจะมีแต่กลิ่นหอม ของน้ำปลา นะกับกุ้งที่เริ่มทำปฏิกิริยากันจะหอมนะคะทีนี้พี่ๆน้องๆบ้างนะที่นะที่เราสนิทสนม นะคะคั่วกับกับกุ้งกับน้ำปลาเขาทำปฏิกิริยากันแล้วเนาะเราจะรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นะเราก็ใส่เข้าไปในปริมาณหวังทดลองแล้วต้องเป็นน้ำปลาทิพรสเท่านั้นน้ำปลาอื่นนะความเค็มไม่ถึงความกลมกล่อม นะไม่ไม่ได้ นะเด็ดจริงๆซึ่งถ้าถ้าน้ำไม่สะเด็ดมันจะทำให้กุ้งเราเน่าได้ นะ นั้นหลังจากนั้นเราก็ เอากุ้งใส่พักมาตกคือครบขวบก็คือประมาณ สามวันเต็มๆนะคะถึงถึงครบขวบนี้ เปิดออกมานี้จะไม่มีกลิ่นเหม็นเน่าของกุ้งกุ้งที่เขาไปดักไซซิ่ง ดักไซซิ่งก็คือทำจากตาข่ายสีฟ้าฟ้า นะคะใส่กรอบใส่อะไรเข้าไป นะทีนี้พอได้มาแล้วนะ ก็เป็นกุ้งสดๆล้างนะเราก็มา ใช้ ก้านกล้วย ตอนนี้เราก็เลยมาถึงขั้นตอนที่กุ้งนี้เรา หมักตั้งแต่วันจันทร์นะคะเลยได้มากุ้งสดๆตอนนี้เราก็เลยมาถึงขั้นตอนที่กุ้งนี้เรา หมักตั้งแต่วันจันทร์นะคะเลยได้มากุ้งสดๆบ้านครูหวังหลังวัดนะคะหลังวัดโพบ้านจอกจังหวัดชัยภูมิ นะอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมินะถ้าอยู่ใกล้นะ นะจะมีแต่กลิ่นหอม ของน้ำปลา นะกับกุ้งที่เริ่มทำปฏิกิริยากันจะหอมนะคะทีนี้เสร็จแล้วอันนี้เราก็ล้างให้สะเด็ดน้ำจนแบบน้ำเขาสะเด็ดจริงๆนะน้ำเขาสะเด็ดจริงๆนะน้ำสะเด็ดนะจะมีแต่กลิ่นหอมของน้ำปลา นะกับกุ้งที่เริ่มทำปฏิกิริยากันจะหอมนะคะทีนี้คนให้เนื้อกุ้งให้มัน นะให้เขาได้ทั่วถึงนะคะเอาช้อนคน วันนี้นะครบกำหนดสามวัน เราก็ มาคั่วปลา แล้วก็เอาน้ำปลาทิพรส นะลองทดลองน้ำปลาหลายยี่ห้อแล้วไม่ได้โฆษณาทิพรสนะคะแต่ แต่เรา เราเปรียบเทียบดูแล้วนะปรากฏว่าอันนี้อร่อยนะมันก็จะทำให้กุ้งที่ ที่ปกตินี่คือดูสีแดงใช่ไหมคะพอใส่ข้าวเจ้าเข้าไปเขาข้าวคั่วข้าวเจ้าเข้าไปจะแดงกว่านี้อีก ขิงใส่ ขมิ้นขาวหรือใส่มะเขือมะเขือขื่นมะเขือขมๆนะที่มันสุกเหลืองๆเลยก่อนนู้นนะคะ นี่เราจะไม่ได้พูดถึงการที่เอาก้านกล้วย นะ กบนะซวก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 เข้าไปแบบนี้ในในกุ้งที่เรายังไม่หมักนะนะคะใช้ก้านกล้วยตัดแบ่งให้ให้เป็น เอ่อ ตามลักษณะ อี พี หนึ่งที่เราเคยนำเสนอไปแล้วในในโพสต์มันจะทำให้ หนวดกุ้งอ่ะมันหลุดออกจากตัวของเขา นะแล้วแล้วก็มาหั่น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 นะกินเป็นผักจิ้มผักเคียงได้ก่อนนู้นนะคะ นี่เราจะไม่ได้พูดถึงการที่เอาก้านกล้วยนะ กบนะซวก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 เข้าไปแบบนี้ในในกุ้งที่เรายังไม่หมักนะคะที่สุด อ่าอันนี้อร่อยที่สุดนะคะอร่อยที่สุดเลย อ่า ทีนี้ขั้นตอนก็คือเราเราสมมติว่าเราเรามีกุ้งเท่านี้เราก็ ตอนนี้เราก็เลยมาถึงขั้นตอนที่กุ้งนี้เรา หมักตั้งแต่วันจันทร์นะคะโดยได้มากุ้งสดๆภาชนะ อันนี้นะเราก็มาใส่ภาชนะพลาสติกนี้ นะคะหรือใส่เป็นขวดโหลแก้วก็ได้ นะแล้วก็กุ้งใส่ลงภาชนะ อันนี้นะเราก็มาใส่ภาชนะพลาสติกนี้ นะคะหรือใส่เป็นขวดโหลแก้วก็ได้ นะแล้วก็กุ้งใส่ลงวันนี้ นะซึ่งทำแต่ละวันเราจะต้องเข้าไปคน นะก่อนนู้นนะคะ นี่เราจะไม่ได้พูดถึงการที่เอาก้านกล้วย นะ กบนะซวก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 เข้าไปแบบนี้ในในกุ้งที่เรายังไม่หมักนะคะ อร่อยที่สุด อ่าอันนี้อร่อยที่สุดนะคะอร่อยที่สุดเลย อ่า ทีนี้ขั้นตอนก็คือเราเราสมมติว่าเราเรามีกุ้งเท่านี้เราก็คนให้เนื้อกุ้งให้มันนะให้เขาได้ทั่วถึงนะคะเอาช้อนคน วันนี้นะครบกำหนดสามวัน เราก็ มาคั่วตามดูลักษณะของกุ้งที่เราได้มานะส่วนกุ้งอันนี้จะเป็นภาชนะ อันนี้นะเราก็มาใส่ภาชนะพลาสติกนี้ นะคะหรือใส่เป็นขวดโหลแก้วก็ได้ นะแล้วก็กุ้งใส่ลง อย่างที่เต็มขวดนี้เราจะคั่ว ใส่ข้าวประมาณสองขีดที่เอาไปคั่ว นะคะประมาณสองขีดนะมันก็จะทำให้กุ้งที่ ที่ปกตินี่คือดูสีแดงใช่ไหมคะพอใส่ข้าวเจ้าเข้าไปเขาข้าวคั่วข้าวเจ้าเข้าไปจะแดงกว่านี้ภาชนะ อันนี้นะเราก็มาใส่ภาชนะพลาสติกนี้ นะคะหรือใส่เป็นขวดโหลแก้วก็ได้ นะแล้วก็กุ้งใส่ลงใส่น้ำปลาให้ให้ท่วมกุ้ง นะให้ท่วมกุ้งเลย แล้วเราก็คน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 เอาช้อนคนเอาทัพพีคนสักหน่อยแล้วก็ปิดที่สุด อ่าอันนี้อร่อยที่สุดนะคะอร่อยที่สุดเลย อ่า ทีนี้ขั้นตอนก็คือเราเราสมมติว่าเราเรามีกุ้งเท่านี้เราก็ปลา แล้วก็เอาน้ำปลาทิพรส นะคนให้เนื้อกุ้งให้มัน นะให้เขาได้ทั่วถึงนะคะเอาช้อนคน วันนี้นะครบกำหนดสามวัน เราก็มาคั่วจริงๆซึ่งถ้าถ้าน้ำไม่สะเด็ดมันจะทำให้กุ้งเราเน่าได้ นะ นั้นหลังจากนั้นเราก็ เอากุ้งใส่พางทดลอง